บัวต่อนิดนึงดีกว่านะครับในเรื่องของเมื่อกี้เราพูดห้องวิจัยไปแล้วการวิจัยไปแล้วลองแล้วเรื่องการเรียนล่ะเป็นไงครับเพราะว่าเรียนปริญญาโทปริญญาเอกก็คงต้องมี coursework ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องการเรียนหรือแม้กระทั่งการ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอยู่เป็นไงบ้างครับ
ค่ะการเรียนนี่ก็ถ้าเปรียบเทียบกับตอนปริญญาตรีนะคะก็คือจะพบว่าคนที่เรียนด้วยกันเนี่ยคือจะน้อยลงใช่ไหมคะก็อาจจะเหลือแค่
ครับ ครับ
บางกลุ่มเนี่ยจะเหลือประมาณ20คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็น
เหงาไหมครับ
<laughs> ก็นิดนึงค่ะแต่ว่าทีนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นวิชาที่เฉพาะทางจริงๆอย่างที่บัวเรียนนะคะก็
ครับ
บางคลาสเนี่ยจะมีแค่ประมาณ5คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเหมือนกับอาจารย์กับนิสิตเนี่ยจะสามารถมีการพูดคุยใกล้ชิดกันมากก็คือมีการแลกเปลี่ยน
ครับ
คำถามอะไรเงี้ยกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าอาจารย์นี่แทบจะรู้จักกับทุกๆคนที่เรียนด้วยกันนะคะก็คือเหมือนกับว่ามันเหมือนกับช่วยเพิ่มพูนความสามารถทางด้านแบบกล้าแสดงออกที่จะคุยกับอาจารย์มากขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ดีมากครับ
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
<laughs> แล้วเป็นไง อย่างห้องเรียน facility ต่างๆของการเรียนที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ของที่นี่ก็ดีมาตั้งแต่ระดับปริญญาตรีนะคะมีอุปกรณ์
ก็คือ happy อยู่แล้ว
ครบใช่ค่ะ
นะครับคืออยู่
ค่ะ
โอเคอยู่แล้ว ถามพี่สมพงษ์ดีกว่าครับน้องเขาโม้เกินจริงหรือเปล่าครับ <laughs> โม้เกินจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่นะผมว่าไม่นะ
ครับ
พูดได้นั่น ผมว่า ในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมคุณภาพต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ดีโอเคนะฮะ
ครับ
ตอนนี้มันก็มีเรื่องเกี่ยวกับ ผมว่ายัง อยากจะพูดเรื่องนี้นิดนึงนะครับเรื่องของ
ครับ
มุมมองจากคนข้างนอกคืออย่างที่ผม ได้พูดไปเมื่อกี้นี้นะฮะว่าจะเข้ามาเรียนควรจะมี objective ใช่ไหมฮะ
อืมครับ
ผมต้องถามตัวเองก่อนว่า เข้ามาเรียนปริญญาโท หรือว่าเข้ามาเรียนปริญญาเอกที่นี่ นะฮะ ทำไมต้องเข้ามาเรียนนะฮะ
อืมครับ
คุณก็ต้องเปรียบเทียบอันแน่นอนคุณสนใจแหละคุณอยู่ในสายนี้แหละนะฮะคุณเข้ามาตรงนี้แหละนะฮะคุณก็เลือกสายไปตามความสนใจคุณโดยเฉพาะระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยคุณเลือกไประดับหนึ่งแล้วตอนอยู่ปริญญาตรีแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเนี่ย
ครับ
จะข้ามไม่ได้นะครับแต่คราวนี้เนี่ยคุณก็ต้องมองกลับมาตรงอีก จุดหนึ่งว่าเนี่ย เวลาที่คุณ ลังเลใจ ว่าจะเข้ามาเรียนหรือเปล่า
อืม ครับ
เพราะกลัวว่าที่นี่จบยากนะอะไรอย่างเงี้ยพอพูดกันอย่างนั้นไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะฮะ
อืม
จบหลายปีหรือเพราะเรียนยากหรือเปล่าทำวิจัยยากหรือเปล่านะครับหรืออะไรต่างๆผมก็บอกว่าเนี่ย
อืม อืมครับ
คุณจบแล้วนะฮะคุณคงไม่ได้อะไรมาแบบ ของที่มีค่าจะได้อะไรมาง่ายๆเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้
ก็จริงครับ
นะฮะนั่นคือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคุณก็ต้องนึกภาพก่อน คุณจบโทจุฬานะ คุณจบเอกจุฬานะแล้วคุณเดินไปบอกคนอื่นแล้วคุณบอกว่าฉันจบโทจุฬาฉันจบโทวิศวะ จบเอกวิศวะจุฬานะฮะ
อืม
ถ้าคุณไปหางานนะฮะคุณก็จะรู้สึกว่าเนี่ย คนอื่นก็จะบอกงั้นเรียกมาสัมภาษณ์เลย นะฮะ
ครับ
อันนี้คุณต้องพูดกับตัวเองเรื่อยๆนะฮะ ต้องพูดกับตัวเองเรื่อยๆนะฮะเวลาที่คุณจะมาเรียนทางด้านนี้แล้วคุณมีเอมที่จะ ทำให้คุณภาพชีวิตของคุณ
ครับ
นอกมหาวิทยาลัยหลังจากที่คุณจบไปแล้วเนี่ยมันปรับปรุงดีขึ้นทางด้านอาชีพการงานนะฮะ ถ้าคุณมองอีกอย่างหนึ่งว่าคุณอยากจะมาเป็นอาจารย์นะฮะคุณก็ต้องนึกภาพอีกแบบหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่
อืม
ไม่เป็นรอง